อะไรของละละรหัส
อ่าวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนถอดรหัสนะครับ นักเรียนเห็นอ่ารหัสภาพที่อยู่ทางด้านขวามือใช่ไหมครับ ว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยจะแทนข้อความแต่ละข้อความถูกต้องไหมครับ
ครับ
อ่าภาพแต่ละภาพจะแทนข้อความแต่ละข้อความ เช่นภาพที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย นักเรียนคิดว่าอ่าเป็นตัวอักษรตัวใดครับ นักเรียนดูหน้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ดูตามคุณครูนะ สัญลักษณ์ที่ครูทำตัวอย่างขึ้นมาเนี่ย คือแทนตัวอะไรครับ แทนตัวอักษรอะไรครับ
แทนตัวแทนแทนตัวเอเอเออ
แทนตัวอะไรครับ
ตัว ไอ ค่ะ
อ่า นั่นคือแทนตัวอักษรตัว I นะครับ อ่า อีกสักอัน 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 อ่า อีกสักอันก็แล้วกันนะครับ นะ ชึบ สักครู่นะครับ อ่ะ ตัวนี้แหละครับ
แทนหัว
แทนตัวอะไรครับ ตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ตัวอะไรครับ
เออตัว Q
ตัว Y ตัว Y ค่ะ
ตัวอะไรนะครับ
Q ค่ะ
Y
มีสองคำตอบตอนนี้คือ Q กับ Y ตัวอะไรกันเนี่ยครับ
Q Q
อ่า นั่นคือตัว Q นะครับ ตัวนี้ เอาละทีนี้ ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ถอดรหัสแต่ละข้อนะครับ แล้วก็ไปเขียนใส่ไอ้หลังข้อความสี่เหลี่ยม นักเรียนมองเห็นไหม ด้านล่างนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย อ่า ให้นักเรียนหานะครับ พอหาได้แล้วนะครับ พอหาแต่ละตัวอักษรได้แล้ว ให้นักเรียนนะครับ มาเขียนใส่ด้านล่างนะครับ แต่ละอักษรนะครับ มาเขียนใส่ด้านล่างนะครับ ว่าจะได้คำว่าอะไรนะครับ อ่า ให้นักเรียนเริ่มทำเลยครับ ถ้ามีคำถามสามารถถามคุณครูได้ตลอดเวลาครับ